สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้เรามาแกะ แกะด้วงเอาแกะออกจากฝักนะคะ แกะด้วงออก อุ้ยแกะเอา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 ด้วงที่มันเข้าฝักนะแกะออกจากฝักนะคะ เนี่ย มันจะจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะ นี่นะคะด้วงมันเข้าฝักมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะอยู่ในกาบมะพร้าวนะคะ เราก็จะมาแกะมันออกจากฝัก มันเข้าฝักมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คือสาวินทิ้งกาบมะพร้าวให้มันเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะเข้าฝัก นี่ค่ะ เยอะมาก แล้วก็มาแกะออก แกะนี่ต้องค่อยๆแกะนะคะ ไม่ต้องบีบ ถ้าบีบมันจะแตกข้างในนะคะ ด้วงน้องด้วงจะตายนะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ พ่อแม่พันธุ์ที่ว่า ที่เราเข้าฝักเนาะ มันก็จะเข้าไปหลบอยู่ตรงเปลือกมะพร้าวนะคะเนาะ นี่แหละ หลบอยู่ทุกที่ ตรงเปลือกมะพร้าวเนี่ยทุกซอกทุกมุมนะคะเนาะ ต้องหาให้ละเอียด ไม่งั้นเราก็จะ เอาออกไม่หมดนะคะ เนี่ย อุ้ยสั่นดืดๆๆอยู่ในมือนะคะ เอฟ ซี ธรรมดาอยู่ใส่ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก เนี่ยนะคะ มันหลบเข้าไปอยู่ตรงนี้ คือเราทิ้งกาบมะพร้าวให้มันเป็นเปลือกเลยเนาะ นี่ค่ะ ได้เยอะมาก มันก็จะหลบอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็แกะออก นี่นะคะ ดูด้วงมันเข้าฝัก เขาเรียกว่าด้วงเข้าฝักก็คือแบบนี้เนาะ เขาเรียกสาวินแต่สาวินคิดว่ามันสารใยนะ สารเยื่อสารใยของมันเนาะ อุ๊ยไปแล้ว โอ้ยฝักแตก <laughs> ด้วงฝักแตกนะคะ ไปแล้วนะคะหลุดไปกัน ตกตกไปฝั่งนู้นเลยนะคะดึงแรงไป ที่จริงเขาใช้กรรไกรหนีบนะแต่สาวินไม่ได้ไปเอากรรไกร ก็เลยใช้มือดึงเอา ก็เลย กิ้งไปนู่นเลยนะคะ โอ้ยบางตัวก็ยังไม่เข้าสิ ว้ายหลุดมือเนี่ย อู้น่าเกลียด ด้วงนี้ หลุดมือสาวินนะคะ เอฟ ซี บางตัวกับท่านที่เขาแล้วอยู่ จะดูเหมือนมันจะเข้าเสร็จก็เลยเอามันออกมาไง เนี่ย ยิ่งขี้กลัวอยู่ คนเลี้ยงด้วงกลัวด้วงนะคะ ถ้าเป็นฝักๆแบบนี้สาวินไม่กลัวแต่ถ้าเป็นตัวตัวนะกลัวมาก นี่ค่ะเข้าฝัก สาวินกับสีมันออกค่านี่เลยบ่ <coughs> ถ้ามันไม่นั่นเราก็จะให้มันออกค่ะนี่เราไม่แกะออก ให้มันอยู่ในนี่ละโอ๊ยออกแล้วเห็นไหม เอฟ ซี นี่ไงเห็นไหมมันแอบออกแล้วนี่ ขโมยออกมาแล้วนี่ โอ๊ยหลุดแล้วนี่ค่ะมันขโมยออกมาเป็นตัวแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ธรรมดาที่ไหนด้วงนี่ มันลักออกเป็นตัวได้ถ้าเราไม่ทำมันนะ ถ้าเราไม่เอามันออกไม่ไม่เอามันออกจากฝักมันก็จะ ขโมยออกแล้วก็บินหนีนะคะ ลักจอบหนีตัวนี้ มันบ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูดิ ฝักมัน สั่นดิดๆๆนะคะ เอฟ ซี เห็นบ่ลักลักออกนะคะ มันแอบออกจากฝัก สาวินก็ว่าอยู่เห็นไหมกรึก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  <laughs> เป็นแม่แล้วนี่แอบขโมยออกมานะคะ ไตง่อมง่อมอยู่ไปไหม เอาไปไหนแล้ว สาวินทำด้วงออกตัวหนึ่งไปไหนแล้วไม่รู้มันเดินไปไหนแล้วนะคะ อ๋อใครไปใส่แล้วบลูพุ่นหอดพุ่นแล้ว ด้วงหนีดูได้แม่มันว่า ลากหนีไปใส่แล้วบลูนะคะเอ็กน้องเอฟซี มาแกะฟักด้วงกันนะคะมาแกะฟักด้วงกัน วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ ไปเที่ยวดูประเพณีสงกรานต์ของไทยสกลนคร อยู่ที่จังหวัดนี่แหละ เดี๋ยวสาวินจะไปแต่งร้านเสริมสวยด้วยเนาะ อาจจะไปนอนอยู่ที่สกลนะคะ ป้าพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตัวนี้มันจะออกแล้ว ป้าผู้ใดมาเหยียบมันขี่แตก ได้ตัวมาแล้วนะคะแอบออก แอบออกจากฝักนะคะนี่ ไปก็เด้อบ๊ายบายคลิปคลิป นะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะเก็บดวงเก็บฝักออกจากด้วงอุ้ยดูมันสั่นนะคะ เอฟ ซี สั่นอยู่ <laughs>